สวัสดีค่ะ ตรีฮักเกษตรค่ะ คลิปนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่านะคะพี่น้อง อ่า คลิปนี้เราจะมาพาพี่น้องมารีวิวคอกงัวบ้านๆนะคะ คนงบน้อยก็สามารถเฮ็ดได้นะคะพี่น้อง จากอ่ารูปข้างหน้าเนาะ รูปภาพข้างหน้า แต่จุดเริ่มต้นเลยที่เราเริ่มเฮ็ดคอกงัวนะคะพี่น้อง ก็มีการขยายเพิ่ม เริ่มต้นก็คือเรามีการเลี้ยงงัวตัวเดียว เราก็เฮ็ดคอกน้อยนะคะ พอเพิ่นมีการออกแม่แพร่ลูกเนาะพี่น้องเนาะ งัวเราหลายโตขึ้น เราก็ต้องอ่าปรับเปลี่ยนขยับขยายเพื่อให้งัวของเรานี่อยู่ในคอกนี่ก็คือบ่บ่เบียดกันนะคะพี่น้อง ณ ตอนนี้คือจั่งที่เห็นงัวของเราก็คือมีสามโตวนะคะ นี่นะคะพี่น้องมาเบิ่งคอกงัวบ้านๆอ่า วัสดุอุปกรณ์ส่วนใหญ่ก็คือมาจากเถียงนาเก่านะคะบ่ว่าจะเป็นเสาสังกะสีนะคะพี่น้องแล้วก็ในส่วนของอ่าราวคอกนี่ก็จะเป็นไม้ยูคาแล้วก็ไม้ไผ่ที่อยู่ในอยู่ฮั้วอยู่สวนของเราที่มันมีอยู่แล้วนะคะพี่น้องซึ่งเราแทบจะบ่ค่อยได้ซื้อ ที่ได้ซื้อเลยก็มีตะปูแล้วก็มีสังกะสีบางแผ่นแล้วก็ตรงจุดที่เราต่อเติมออกมาแค่นั้นนะคะ นอกนั้นก็คือบ่ว่าจะเป็นแรงงานเราก็บ่ได้จ้างนะคะพี่น้อง มีพี่มีน้องมาช่วยกันนะคะอ้อมแอ้มเพื่อนบ้านนะคะ ที่เราเคยพึ่งพาอาศัยกันนะคะพี่น้องเพิ่นก็จะมาช่วยกัน เหมือนกับว่า อันเอาแขกนะให้พี่น้องลงแขกช่วยกันเฮ็ดคอกงัวจั่งซี้นะคะพี่น้อง ในส่วนนี้เราก็จะบ่ได้มีค่าใช้จ่ายเนาะในส่วนของค่าจ้างแรงงานนะคะก็จะมีเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำนิดๆหน่อยๆเป็นประเพณีนะคะพี่น้องนี่ค่ะงัวสามตัวอ่าจุดแรกที่เราจะมาเว้าให้ฟังเรื่องการเฮ็ดโรงเรือนการเฮ็ดคอกงัวนะคะพี่น้องสิ่งแรกเลยที่เราต้องคำนึงถึงนะคะก็คือพื้นคอกพื้นคอกนี่อย่าให้ต่ำเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าถ้าช่วงหน้าฝนมาคือคือน้ำมันไหลเข้าแล้วมันก็จะยากมันจะเปียกแฉะอยู่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีก็คือยกอ่าเอาดินลง ยกให้มันโนนมันสูงนะคะพี่น้อง อันนี้คือในส่วนของพื้นคอก ที่นี่ก็ไม่ในส่วนของรางหญ้ารางฟางนะคะ ก็ต้องมีความกว้างแหน่จักหน่อยนะคะพี่น้อง สำหรับของเฮานี่น่าจะกว้างได้อยู่เมตรหนึ่งนะคะพี่น้อง กว้างแหน่จักหน่อยเนาะ แล้วโตราวอ่าที่กั้นด้านบนตรงคอมันน่ะก็คือเพื่อเฮาป้องกันบ่ให้เพิ่นซิดหญ้าออกนะคะพี่น้อง ก็คือจะเฮ็ดอ่าราวไว้ด้านบนตรงตรงข้อที่เพิ่นยื่นขึ้นมาเห็นบ่คะพี่น้อง เฮาก็จะใส่เป็นไม้ยูคานะคะ นี่นะคะพี่น้อง สำหรับรางหญ้าก็จะประมาณนี้ในส่วนของเฮาก็จะเฮ็ดรางยาวเลยนะคะ รางยาวตามอ่าความยาวของคอกเลยนะคะ เพื่อที่จะมีพื้นที่ที่จะใส่ทั้งหญ้าทั้งฟางทั้งกะละมังน้ำให้เพิ่นนะคะพี่น้อง นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันหลังจากที่เรางัวออกคอกแล้วนะคะ มาเบิ่งกันชัดๆนะคะ พี่น้องรีวิวให้เบิ่งเลยกันชัดๆหลังจากที่เอางัวออกคอกแล้วเนาะ พื้นที่ด้านหน้านี้คือเราสามารถจอดรถได้แล้วก็อ่ารถซาเล้งหรือว่ารถไถรถอ่าเข็นเนี่ยค่ะพี่น้องเห็นบ่คะ รางหญ้าของเรา การให้ฟางของเราตอนแลงนะคะพี่น้องเราก็อ่ากะเกณฑ์ว่างัวของเรานี่จะกินแล้วบ่เหลือนะคะพี่น้อง เพราะว่าถ้าให้เยอะไปนี่คืออ่าพองัวเรากินแล้วมันมีความอับชื้นงัวเพิ่นก็จะบ่อยากแล้วก็เฮ็ดให้มันเปลืองนะคะอ่าฟางตัวนั้นเราก็ต้องทิ้งไปนะคะเราก็กะประมาณเอาว่าเพิ่นเคยกินส่ำนี้เราก็เอาใส่เพิ่นแค่ส่ำพอดีกินแต่ละแต่ละมื้อนะคะพี่น้อง ตรงจุดนี้ก็คือจะเป็นจุดที่เราเอาไว้ฟางนะคะเราก็จะเฮ็ดเป็นอ่านั่งร้านขึ้นมานะคะพี่น้องแล้วก็จะเอาฟางวางไว้ตรงจุดนี้นะคะ จุดนี้ก็จะอ่าเป็นด้านหน้าที่เราสามารถที่จะเอารถซาเล้งหรือว่ารถเข็นเข้ามาได้นะคะก่อนที่จะเข้าคอกนี่ค่ะหน้าคอกของเราอ่าแต่ก่อนมีงัวตัวเดียวเราก็บ่จำเป็นต้องตีคอกกั้นเนาะพี่น้องเนาะที่นี่งัวเราเพิ่มขึ้นนี่เราก็ต้องตีคอกกั้นนะคะนี่เห็นบ่คะสังเกตเบิ่งบ่พื้นคอกของเราอ่าถ้าช่วงหน้าหน้าแล้งแบบนี้นะคะคอกเรานี่แห้งอยู่ตลอดนะคะพี่น้องแล้วก็เรามีการที่จะโกยขี้ของเพิ่นน่ะค่ะออกมาเพื่อที่จะไปใส่หญ้าเนาะแล้วก็ไปใส่พืชอย่างอื่นนะคะพี่น้องเดี๋ยวพามาพามาเบิ่งด้านในเนาะหลังจากที่เอางัวออกคอกแล้วเนี่ยค่ะราวคอกของเฮานี่กั้นเพื่อหยังพี่น้องอ่าหนึ่งก็คือวัตถุประสงค์ก็คือบ่ให้งัวมันมันตำกันนะคะพี่น้องมันหยอกกันเนาะมันตำกันอาจจะเฮ็ดให้งัวเฮาบาดเจ็บได้นะคะสองก็คือ เพื่อที่จะให้งัวนะคะ มันบ่แย่งอาหารกันบ่แย่งหญ้าบ่แย่งฟางกันนะคะ เพราะว่าถ้างัวตัวใหญ่ข่มเหงงัวตัวน้อยได้เพิ่นก็จะแย่งกินแล้วก็ตัวน้อยก็จะได้กินน้อยเพิ่นก็จะจ่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงที่ด้านในนี่คือเราเฮ็ดราวที่จะกั้นคอกนี่คือแบบง่ายๆเลยค่ะล้อรถอ่าจักรยานนะคะพี่น้องเอามาดัดแปลงเฮ็ดเป็นอ่า โตสอดไม้นะคะเบิ่งสังกะสีของเราที่ที่มีเพิ่มมาก็คือเป็นสังกะสีใสเนาะพี่น้องเนาะ อ่าข้อดีของการใส่สังกะสีใสนี่คือตรงจุดที่บริเวณที่ งัวเพิ่นขับถ่ายนะคะก็คือตรงจุดที่เพิ่น อ่ายืนด้านหน้าที่เพิ่นยืนกินกินหญ้านั่นล่ะค่ะพี่น้องเบิ่งติล่ะล่ะ ราวของคอกของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็น วัสดุอุปกรณ์ที่อยู่ในไร่ในนาของเราที่มันมีอยู่แล้วบ่ว่าจะเป็นไม้ยูคาหรือว่าไม้ไผ่ซึ่งเรามีปลูกอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะลักษณะของงัวของหน้าแล้งก็จะแห้ง แต่ว่าถ้าช่วงหน้าฝนก็จะมีแฉะแน่นะคะแต่ว่าเราก็เพิ่มมาก็คือส่วนของสังกะสี เป็นสังกะสีใสนะคะซึ่งเราก็ ใส่สลับนะคะใส่สลับฟันปลาไปนะคะพี่น้องก็เบิ่งจุดใดที่ เราสมควรที่จะใส่เน้นๆเลยก็คือตรงจุดที่เพิ่นยืนกินหญ้าที่เพิ่นขับถ่ายออกมาเนี่ยค่ะพี่น้องประมาณนี้นะคะ นี่ด้านในก็จะกันคอกเป็นแบบนี้นะคะพี่น้อง อ่าเริ่มแรกที่เราเอางัวมาคืองัว มีแค่ตัวเดียวเราก็จะบ่ได้กันคอกนะคะเพิ่นก็จะย่างไปอ่าอิสระของเพิ่นนะคะพอมีงัวเพิ่มขึ้นนี่เราก็ต้องกั้นคอกให้เพิ่นนะคะพี่น้อง วัตถุประสงค์ในการกั้นคอกนี่ก็คือจั่งที่บอกให้ฟังเนี่ยเห็นบ่คะพี่น้อง สังกะสีใสเนี่ยคือเราจะใส่สลับฟันปลากันนะคะ อ่า ตรงจุดใดที่ เราต้องใส่เราก็เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเราต้องใส่จุดใดแน่นะคะ ข้อดีของสังกะสีใสนี่ค่อนข้างที่จะ ช่วยได้หลายนะคะสำหรับอ่างัวที่พื้นที่แฉะนะคะ เนี่ยตรงจุดที่เรา ผูกเกลือแร่เนาะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นแล้วก็ อ่า ตรงรางที่ใส่ อ่ารางที่ใส่หญ้าใส่ฟางนะคะถังน้ำเนี่ยค่ะของเรานี่จะใส่เป็นกะละมังนะคะพี่น้องอ่าก็คือใส่บนคอกให้เพิ่นเลยนะคะ เพราะว่ากะละมังนี่คือ พอเพิ่นกินแล้วยามมื้อเช้ามานี่คือเรา มาทำความสะอาดไว้แล้วก็งุมไว้นะคะพี่น้องพอตอนแลงมาเรางัวเข้าคอกก็คือจั่ง จั่งเอาน้ำใส่เพิ่นใหม่นะคะเพื่อที่จะในส่วนของน้ำนี่คือจะ สะอาดอยู่ทุกมื้อนะคะพี่น้องเนี่ยก้อนเกลือแร่ อ่าตัวใดตรงจุดใดที่เรา บ่ได้ผูกเราก็มาใส่ตรงรางหญ้าให้เพิ่นเลยนะคะ แล้วก็ อ่าส่วนใดที่มันติดขี้ดินเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ เคาะๆออกนะคะ เพราะว่าถ้าเกลือแร่เพิ่นติดขี้ดินหรือว่ามีส่วนอื่นติดเพิ่นก็จะบ่ค่อยเลียนะคะพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่คะ จะสังเกตเบิ่งเฮาจะใส่สังกะสีใส่ตรงจุดที่เพิ่นยืนกินหญ้านะคะ เพราะว่าตรงที่เพิ่นยืนกินหญ้าก็คือเพิ่นหลังจากเพิ่นกินหญ้าแล้วเพิ่นก็จะ อ่าเหี่ยวจะขับถ่ายตรงบริเวณนั้นเฮาก็ใส่ สังกะสีใสเลยค่ะพี่น้องพอกลางเว็นมานี่แดดจ้าก็คือ อ่าอย่างน้อยก็คือมี มีแสงแดดที่จะเฮ็ดให้คอกงัวเราแห้งเร็วนะคะ นี่คือข้อดีของการใส่สังกะสีใส ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็บ่ได้ใส่คือกันค่ะพอเราเจอปัญหาก็คือเราก็ มาแก้ไขเพิ่มเติมนะคะ ส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนที่เราได้ต่อเติมยื่นออกมานะคะ อ่าต่อเติมยื่นออกมาจะสังเกตเบิ่งอ่า มีไม้ใหม่ๆนะคะพี่น้อง ที่มันยื่นออกมา ถึงตรงตรงจุดที่เราได้ ใส่รางหญ้ารางฟางนะคะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้เนาะ สำหรับคนที่งบน้อยแล้วก็มีวัสดุอุปกรณ์ที่เหลือใช้อยู่แล้วซึ่งเรามาจากเถียงนาเก่านะคะพี่น้องรื้อเถียงนาเก่าออกมาบ่ว่าจะเป็นสังกะสีหรือว่าไม้นะคะไม้พวกนี้ก็คือเป็นไม้อ่าในส่วนของเถียงนาเก่าของเรานะคะที่เอามาใส่ คอกงัวคือถ้าปล่อยไว้นี่คือ อ่าปลวกมอดขึ้นแน่นอนนะคะ ซึ่งณตอนนี้ก็คือเรามีการเฮ็ดอ่าเถียงนา ใหม่แล้วเราก็เลยเอามาใช้ประโยชน์ในส่วนของคอกงัวนะคะ อ่าเราก็เลือกสังกะสีแผ่นใดที่มันรั่วเราก็บ่เอานะคะพี่น้องเราก็เอาตัวที่ มันบ่รั่วนะคะที่สามารถใช้ได้เนาะ ก็เป็นคอกงัวบ้านๆนะคะที่อยาก อ่า รีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะสำหรับคอกงัวของเราก็เฮ็ดง่ายๆแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็เบิ่งกว้างขวางอยู่นะคะความกว้างของแต่ละคอกแต่ละล็อกของเพิ่นนี่คือประมาณสามเมตรนะคะพี่น้องซึ่ง ก็ค่อนข้างที่จะ ยังสะดวกอยู่นะคะสำหรับงัวสามตัวเนาะ เนี่ยค่ะพื้นที่คอกก็ โล่งแล้วก็รอบนอกของเราก็จะใส่แผงแยงเขียวนะคะเพื่อป้องกัน อ่ายุงแล้วก็แมลงวันแล้วก็พวกสัตว์ เลื้อยคลานต่างๆในช่วงกลางคืนนะคะพี่น้องก็จะถือว่าช่วยได้หลายนะคะแล้วก็เราก็ประหยัดในส่วนของพวกยากันยุงหรือว่าอ่าธูปกันยุงนะคะในช่วงกลางคืนนำนะคะพี่น้องก็เป็นการลดต้นทุนอีกทีหนึ่งนะคะคือเรา อ่าเฮ็ดรอบเดียวนะคะจบเลยนะคะแต่ว่าตอนที่เรางัวมา ตอนแรกตัวแรกเราก็บ่ทันได้มีการอ่า ติดแพงยางเขียวนะคะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่นะคะที่คิดจะเลี้ยงงัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะกะมื้อนี้ก็พามารีวิวให้เบิ่งคอกบ้านๆของเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ อ่าก่อนที่เฮาจะเอางัวเข้าคอกเฮาก็มีการเตรียมหญ้าไว้ให้เพิ่นนะคะพี่น้อง อ่าหญ้านี่ก็คือเป็นแปลงหญ้าที่เฮาได้ปลูกไว้นะคะ ได้ปลูกไว้เนาะบ่ว่าจะเป็นหญ้านาคอกก็จะเป็นหญ้าแพงโกลาหรือว่าหญ้าในส่วนของสวนทุเรียนก็เป็นหญ้ากินีมอมบาซานะคะพี่น้อง อ่าเฮาเตรียมหญ้าแล้วก็มาเบิ่งเรื่องน้ำนะคะน้ำเฮาก็ต้องเปลี่ยนให้เพิ่นนะคะ ถ้าแม่นว่าอ่าเฮาต้องเปลี่ยนทุกมื้ออยู่แล้วในส่วนของน้ำนะคะพี่น้องเพราะว่าถ้าเฮาใส่ถังใหญ่ที่ อ่าให้เพิ่นกินแบบบุฟเฟ่ต์นะคะพี่น้องบางทีเฮาลืมล้างเนาะพี่น้องเนาะน้ำมันอาจจะสกปรกแล้วเฮ็ดให้งัวเฮานี่ อ่าท้องเสียได้ถ่ายเหลวได้นะคะพี่น้องเพราะฉะนั้น เฮาก็เลยใส่วิธีใส่กะละมังนี่แหละค่ะพี่น้องเปลี่ยนให้เพิ่นทุกมื้อนะคะ ก็เป็น อ่า การเฮ็ดคอกงัวแบบง่ายๆบ้านๆเฮานะคะพี่น้องสำหรับคนที่ งบน้อยเนาะ อ่าอาจจะมีวัสดุเหลือใช้ ที่เฮาสามารถที่จะมาประยุกต์อ่าเฮ็ดคอกงัวแบบบ้านๆได้นะคะแต่ว่าก็ ถือว่า อ่าเฮาขยายต่อเติมได้ เรื่อยๆเพิ่มขึ้นตาม อ่าจำนวนของงัวเฮานะคะพี่น้อง เนี่ยเฮาก็จะเปลี่ยนน้ำให้งัวนะคะ อ่า น้ำที่เพิ่นกินโมโมนนี่เฮาก็สามารถที่จะ ไปหดหญ้าหน้าคอกหรือว่าหดผักได้นะคะพี่น้อง จะเปลี่ยนให้เพิ่นทุกมื้อเลยนะคะทำความสะอาดทุกมื้อในส่วนของกะละมังน้ำนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดเห็นว่าเป็นอ่า คลิปดีๆมีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะบ่ได้พลาดการติดตามในการทำคลิปต่อๆไปของเฮานะคะพี่น้องส่วนคลิปหน้าเฮาจะมา อ่าเว้าสู่พี่น้องฟังเรื่องหยังก็จั่งค่อยติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็ขอสวัสดีค่ะ